ตามลำดับเนาะที่เราได้ซักซ้อมกันไว้เมื่อสักครู่นี้
เจ้าอาวาสวัดแจ้งชุมชนนาโปใหญ่ จัดพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แต่มีผลการเรียนที่ดีจำนวน 66 ทุน เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการตั้งใจเรียนหนังสือ และยังช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ที่บริเวณอาคารโรงเรียนชุมชนนาโปใหญ่ โคกสุวรรณ ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร พระครูโอภาสวีรคุณ เจ้าคณะตำบลในเมืองเขต 1 เจ้าอาวาสวัดแจ้งชุมชนนาโปใหญ่ พร้อมคณะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาโดยท่านพระครูสุทธิสิริคุณ หลวงปู่ขาน อินทปัญโญ ให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดีและตั้งใจเรียน โดยคณะครูโรงเรียนได้ทำการคัดเลือกจำนวน 66 ทุน ทุนละ 500 บาท จำนวนเงิน 33,000 บาท สำหรับการมอบทุนในครั้งนี้เป็นทุนที่ได้ความเมตตาจาก หลวงปู่ขาน อินทปัญโญ และศิษยานุศิษย์ญาติโยมของหลวงปู่ร่วมบริจาคบวกกับทางพระครูโอภาสวีรคุณได้เก็บเล็กผสมน้อยออมมาอย่างต่อเนื่อง รวบรวมนำมามอบทุนให้กับนักเรียนได้ในวันนี้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจ ในการตั้งใจเรียนหนังสือและเติบโตเป็นคนดีคนเก่งของสังคม และยังช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง หลังเสร็จพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชน ทางคณะหลวงปู่และคณะผู้ติดตามได้ร่วมกับมอบข้าวกล่องขนมนมให้กับนักเรียนก่อนเดินทางกลับบ้านอีกด้วย นางการพิชาผิวผ่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนชุมชนนาโปใหญ่ โคกสุวรรณ ขอกราบนมัสการอนุโมทนาสาธุหลวงปู่ขาน อินทปัญโญ พระครูโอภาสวีรคุณ เจ้าอาวาสวัดแจ้งชุมชนนาโปใหญ่ โดยพระคุณเจ้าที่เมตตาธรรม มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้านการศึกษา ทางผู้บริหารและคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนชุมชนนาโปใหญ่ โคกสุวรรณ ขอกราบนมัสการ ขอบพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงที่ได้มีเมตตาธรรมมอบทุนการศึกษาให้ในครั้งนี้
เด็กๆ นาโพน้อยครับทั้งหมด ลุกครับ
หลวงปู่พระครูสุทธิสิริคุณ หรือว่าหลวงปู่ขาน อินทปัญโญ ก็เจริญสุขเจริญธรรม ท่านผู้อำนวยการ คณะครูผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ควรแก่การเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีของลูกศิษย์วัดป่าบ้านส้ม ในนามของศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ขาน วันนี้หลวงปู่ขานบอกว่าให้พูดชาวพุทธ ไหนใครเป็นชาวพุทธบ้างยกมือลูก ยกมือ โอ้ เอาสาธุให้กับตัวเองหน่อยครับ สาธุ เป็นประวัติของพระพุทธเจ้า ธรรมะก็คือธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านได้แสดงให้กับ ก็อย่าอกตัญญู หนึ่งอย่าหัวแข็งก็คือเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เห็นคุณครูเราก็ยกมือ อย่ากตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หนึ่งคือพ่อแม่ แล้วก็ครู ถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่ง ในนามพระครูโอภาสวีรคุณอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ขออนุโมทนากับคณะครูนักเรียนทุกท่านทุกคนเนาะ
ร่วมใจของนักเรียนทุกคนของครูทุกคน อายุ วรรณะ สุขะ